สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่าน ที่ชอบในการต่อนกเขาใหญ่ครับผม วันนี้ ก็ได้ออก ตอนเช้าครับ แต่ก็ไม่ได้แต้มกลับบ้านเลยครับ สิบโมงเช้าก็กลับมา ที่เลี้ยงนกทุ่งนาเหมือนเดิมครับ ทีนี้นกป่าแถวนี้มัน ห้าวครับ มันเยอะจัดมันห้าว ก็เลยเอาเจ้าบุญรอดขึ้น ขึ้นเล่นๆครับอาจารย์ แล้วก็เอาบลูทูธเปิดเสียงล่อครับ นี่บลูทูธลายๆอยู่ต้นมะละกอ เปิดเสียงล่อ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วครับ บุญบุญรอดกำลังเรียกอยู่ครับอาจารย์ นกใหม่ครับ นกใหม่ได้มาเมื่อวานครับอาจารย์ครูแล้ว โอ้ นกตัวนี้มึนจริงๆครับ ตัวนี้ที่มีอ่างสามคำครับที่ได้มาเมื่อวานครู ครูเรียบร้อยแล้วโอ้โหดจริงครับนกตัวนี้ พามาดูโฉมหน้า นก ได้มาแค่หนึ่งวันครับผม ได้มาแค่หนึ่งวัน คูอย่างโหดครับอาจารย์นกตัวนี้ ที่มีปลอกขาสีเขียว ผมก็เพิ่งเจอนะครับได้มาแค่ เมื่อวาน วันนี้ครู สุดสุดยอดครับนกตัวนี้ โหดสุดๆ เห็นแววมันตั้งแต่ที่เข้ามาคูใส่เจ้าบุญรอดแล้วครับ เป็นนกเสียงกลางไปใหญ่ครับ เสียงหองหอง ไม่น่าเชื่อว่ามาแค่วันเดียว คูอย่างโหดเลยครับอาจารย์ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ ไม่ ไม่มีแต้มนะครับ ไม่มีแต้มไม่มีเฉลย ก็ ไม่เป็นไรครับ นี่ก็เยอะแล้ว อยู่ในบ้านอีก โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม